สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรามาพูดกันถึงวันพีซตอนล่าสุดกันดีกว่า อย่างตอนที่กำลังจะมาอย่างตอน เก้าร้อยแปดสิบหก นะครับผมวันนี้อาจจะมาช้ากว่าช่องอื่นหน่อยเพราะผมเนี่ยไปเจอสปอยเต็มมาแทนนะครับคนอื่นเขาเจอแค่สปอยธรรมดาเราจัดสปอยเต็มมาให้เลยนะครับผมโดยในตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบหก นี้นะครับจะมีชื่อตอนว่านามของข้าหรือว่าชื่อของข้านั่นเองมันหมายถึงใครกันแน่นะครับผมและมันจะส่งผลถึงเรื่องราวขนาดไหนกันบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยคือแบบ เตรียมจะพีคที่สุดแล้วอะแต่ตอนหน้านะครับผมจะพีคยิ่งกว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นไรนะครับผมเราไปเริ่มฟังสปอยกันเลยดีกว่าครับกับสปอยตอนที่ เก้าร้อยแปดสิบหก นั่นเองเปิดตอนมานะครับผมเราจะพบว่าตัวของเราเก้าปอกดาบแดงเนี่ยได้กลับมารวมตัวกันแล้วโดยคิเนมอนและเดนจิโร่นะครับผมได้มาหาพวกเก้าปอกดาบแดงคนอื่นๆที่เหลือโดยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะได้เห็นกันแล้วว่าดาบที่มันเปื้อนเลือดเนี่ยคืออะไรกันแน่คิคุนะครับผมกำลังร้องไห้พร้อมกับคันจูโร่ที่เรียกได้ว่าหน้าเนี่ยมีแต่เลือดนะครับผมน่าจะถูกคิคุฆ่าตายไปแล้วเรียบร้อยเรียกได้ว่าเหล่าผู้ติดตามของโอเด้งเนี่ยได้กลับมาเจอกันครบหน้าอีกครั้งหนึ่งสิบคนเลยครับพร้อมกับสิบคนในนั้นนะหนึ่งคนกลายเป็นศพไปแล้วต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมเหตุการณ์ของเรานะก็ตัดเข้ามาข้างในปราสาทของไคโดกันบ้างหลังจากที่โอโรจิตายห่าไปแล้วนะครับผมไคโดก็ประกาศกร้าวเลยถูกป่ะว่าคนที่เป็นลูกน้องโอโรจิเนี่ยกูให้ choice มึงจะอยู่หรือตายนะครับผมถ้าอยู่เนี่ยก็คือเข้ามาร่วมกับกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรถ้าตายก็คือเข้ามาเลยเดี๋ยวกูฆ่าเองนะครับทุกคนนะครับผมยอมซีโรราบแต่โดยดีครับไม่มีใครขัดขืนใดๆเลยทุกคนยอมเข้าพวกไคโดกันหมดแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมไคโดอ่ะด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่นับถือโอเด้งไม่แพ้ไปกว่ายามาโตะเลยนะครับไคโดเองเนี่ยก็ชอบแล้วก็เห็นโอเด้งเป็นไอดอลเป็นอย่างมากก็เลยแบบรู้สึกว่าการที่โมโมโนสุเกะอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการหยามเกียรติของโอเด้งมากๆเลยเพราะว่าโมโมโนสุเกะเนี่ยไม่ได้ความกล้าหาญไม่ได้ความสุดยอดของโอเด้งมาไคโดนะครับผมก็เลยพูดไปอีกรอบหนึ่งว่าถ้าแกเนี่ยเป็นลูกของโอเด้งจริงกูจะฆ่าให้ตายเลยแต่ถ้าโมโมโนสุเกะเนี่ยพูดมาตอนนี้เลยนะไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเป็นลูกของโอเด้งได้ถ้าโมโมโนสุเกะยอมรับมาในตอนนี้ว่าแกเป็นแค่เด็กธรรมดาไม่ใช่ลูกของโอเด้งเนี่ยจะยอมไว้ชีวิตไปให้เรียกได้ว่าไม่อยากให้โมโมโนสุเกะเนี่ยไอเด็กขี้ขลาดคนนี้มาทำลายชื่อเสียงของโอเด้งเอาซะเลยโดยในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยเหตุการณ์ของเรานะครับผมก็ตัดไปภายนอกกันบ้างที่ฝั่งของลูฟี่และยามาโตะที่วิ่งหนีมาตัวของยามาโตะนะครับผมก็ติดกุญแจมืออยู่ถูกปะ ลูฟี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลูฟี่เนี่ยดึงออกให้เองนะครับผมลูฟี่เนี่ยคิดอะไรไม่ออกไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรเลยนะกระชากแม่งออกมาเลยแล้วก็จะได้รู้ด้วยว่ามันระเบิดจริงไหมจากนั้นเนี่ยนะครับผมกระชากออกมาเสร็จก็โยนไปใส่ตรงกำแพงเฉยเลยนะครับซึ่งเหตุการณ์ของเราเนี่ยนะครับผมก็ตัดกลับเข้ามาที่ฝั่งของตัวโมโมโนสุเกะโมโมโนสุเกะเนี่ยนะครับผมกำลังอับอึ้งอับอึ้งอยู่ที่ถูกไคโดถามในเวลาเดียวกันนี้เองเนี่ยก้าวปอกดาบแดงแล้วก็พวกอูซบโซโลชอปเปอร์เนี่ยนะครับผมทุกคนเนี่ยก็ได้เข้ามารวมตัวกันตรงกลางเวทีพอดีโมโมโนสุเกะนะครับผมตั้งสติได้ตะโกนออกไปเลยชื่อของฉันก็คือโคซึกิโมโมโนสุเกะเรียกได้ว่าประกาศกร้าวกันตรงนี้แล้วยังพูดต่ออีกว่าฉันนี่แหละคือคนที่จะเป็นโชกุนของวาโนะคนต่อไปไคโดก็เห็นว่าเออถ้ามึงเป็นลูกของโอเด้งจริงงั้นมึงตายไปซะเถอะไคโดนะครับผมกำลังจะฆ่าโมโมโนสุเกะแล้วแต่เราจำกุญแจมือที่ลูฟี่โยนไปใส่ผนังได้ไหมล่ะครับผมปรากฏว่ากุญแจนั้นน่ะเป็นกุญแจระเบิดจริงๆแล้วระเบิดที่ใส่มาเนี่ยเป็นระเบิดที่แรงมากๆด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าคือแบบแรงกว่านักโทษในอูด้งเยอะถ้าโดนนี่คือตายแน่นอนยามาโตะเห็นดังนั้นก็ยิ่งโกรธเลยนะครับกำแพงเนี่ยพังทลายลงในทันทียามาโตะนั้นรู้เลยว่าถ้าตนหนีจริงๆเนี่ยคือพ่อเนี่ยไม่ได้ไว้ชีวิตตนเลยนะคิดจะฆ่าตนเองตายด้วยระเบิดนั้นจริงๆยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่นะครับผมโดยในขณะนั้นเองนะครับตัวของอุนติและฮูซูเนี่ยก็ได้รายงานกลับไปว่าลูฟี่กับยามาโตะกำลังมุ่งหน้าไปแล้วแต่มันได้เกิดระเบิดขึ้นแล้วครับผมลานประหารยิ่งปั่นป่วนกันไปใหญ่เลยยามาโตะเนี่ยก็ยิ่งแค้นเลยนะครับผมกูไม่นับมึงแล้วไคโดมึงไม่ใช่พ่ออีกต่อไปแล้วคือยามาโตะเนี่ยเรียกได้ว่าลืมความเป็นพ่อของไคโดไปเลยและน่าจะกำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นลูกเรือคนที่สิบอย่างเต็มที่เลยนะครับผมสมาชิกคนที่สิบเอ็ดของกลุ่มหมวกฟางมันต้องมาแล้วแหละครับแต่เรื่องราวมันยังคงเดือดต่อไปกว่านั้นนะครับผมลูฟี่เนี่ยนะครับเห็นว่ายามาโตะเนี่ยอยากเป็นผู้ชายเหลือเกินก็เลยเรียกยามาโตะว่ายามาโอะแม่งเลยนะครับผมง่ายดีครับโดยจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ได้ร่วมมือกันซึ่งลูฟี่ก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปลุยอย่าเพิ่งเข้าไปลุยยามาโอะใจเย็นๆลงก่อนศึกนี้น่ะไม่ใช่ศึกที่พวกเราต้องเริ่มและในขณะนั้นเองนะครับผมที่ความชุลมุนที่ลานประหารกำลังเริ่มเนี่ยนะครับตัวของเหล่าก้าวปอกดาบแดงได้มารวมตัวกันหมดแล้วถูกไหมครับผมไคโดกำลังจะฆ่าโมโมโนสุเกะมีเหรอครับที่ก้าวปอกดาบแดงจะยอมได้เจ้านายของพวกเขาที่พวกเขาต้องสู้เพื่อถวายชีวิตเนี่ยกำลังจะถูกฆ่าตายอ่ะก้าวปอกดาบแดงไม่มีทางเลือกแล้วนะครับการต่อสู้มันต้องระเบิดขึ้นนะตรงนี้แล้วก้าวปอกดาบแดงทุกคนนะครับผมได้รวมตัวกันเหมือนกับเมื่อยี่สิบปีก่อนและเข้าไปจู่โจมตัวของไคโดนั่นเองครับแต่คราวนี้นะครับผมมีโบนัสเป็นอีโซเข้ามาด้วยพวกเขาได้พุ่งเข้าไปจู่โจมในทันทีคิงนะครับผมกำลังจะเข้ามาแต่อีโซนะครับผมก็ได้ชักปืนออกมายิงโป้งนะครับผมดาบของคิงกระเด็นออกจากมือไป ไคโดนะครับผมก็ดูถูกพวกเก้าปอกว่าดาบกระจอกกระจอกของพวกแกนะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแต่พลังแห่งความเชื่อมั่นยังคงไปต่อนะครับผมเก้าคนนะครับได้เข้ามาลุมไคโดจนเรียกได้ว่าการโจมตีครั้งนี้มันจะกลายเป็นตำนานที่สืบต่อไปอีกนานแสนนานคาวามัตสึนะครับผมได้เห็นว่าคิงโจมตีมาได้ป้องกันการโจมตีของคิงเอาไว้ได้ส่วนอินุอาราชินะครับผมก็ได้ป้องกันตัวของควีนกับแจ็คเนโกะมามูชินะครับผมโดนไคโดเนี่ยตบหัวกดหัวลงไปข้างล่างได้ส่วนอาชูล่าคีคูและไลโซนะครับผมยังอยู่หลังๆนั่นเองครับทำให้การโจมตีของเขายังไม่ถูกป้องกันเอาไว้หรือยังไม่สามารถเข้าถึงตัวของไคโดได้และในฉากที่ทุกคนเนี่ยนะครับผมเข้ามารวมตัวกันทุกคนเนี่ยและเข้ามามารุมมาตุ้มกับไคโดก็จะเห็นได้ว่าคนที่โจมตีโดนไคโดจริงๆนะครับผมมีแค่สองคนนั่นเองครับก็คือคินเนมอนกับเดนจิโร่โดยจากการที่ว่าทุกคนเข้ามารวมตัวกันเนี่ยทำให้เวทีที่ไคโดยืนอยู่นั้นมันร่วงถล่มลงมาเลยแล้วตอนหน้านะครับผมจะเป็นยังไงคงต้องรอติดตามชมกันนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้บอกกันเลยนะครับผมว่าเรียกว่าแบบสุดตีนมากๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยคือเก้าปอกดาบแดงมันไม่ทนอีกต่อไปแล้วอ่ะมันต้องเข้าซัดแล้วนะครับผมและสิ่งที่มันแย่ไปกว่านั้นก็คือคนดูวันพีซบอกเอาไว้แล้วนะครับผมคนที่คอยคุมวันพีซเนี่ยคุณทาคาโนะเนี่ยนะครับบอกไว้แล้วว่าในตอนหน้าเนี่ยมีเสียน้ำตาแน่นอนนะครับแล้วตอนจบเก้าร้อยแปดสิบหกคืออะไรเข้าซัดกันแล้วครับอาทิตย์หน้าไม่งดพร้อมกับมีหน้าสีอีกด้วยเรียกได้ว่ามึงจะขยี้กูไปไหนกับตอนหน้านะครับผมเพราะว่าเราคงรู้ชะตากรรมกันอยู่แล้วล่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเก้าปอกดาบแดงมีหรือจะสู้กับ ไคโดได้รวมไปถึงสามภัยพิบัติได้ครับโอ้โหแค่คิดภาพก็น้ำตาไหลรอแล้วอะท่านผู้ชมคิดว่าชะตากรรมมันจะออกเป็นยังไงอะผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องมีคนตายอะแล้วเป็นแบบศึกที่ใหญ่กว่าวาโนะอะ วาโนะยังมีตัวสำคัญตายเลยอะอย่างเอสยังหนวดขาวอย่างเงี้ยอันนี้จะเหลือวะแล้วคนที่ดูจะตายที่สุดก็คงจะเป็นใครคนที่อยู่ในวาโนะเองนั่นแหละ เหล่าซามูไรที่พร้อมจะถวายชีวิตเคยได้ยินคำนี้ของซามูไรป่ะเขาบอกว่าหน้าที่อ่ะมันหนักดังขุนเขาแต่ชีวิตแบบแม่งเบาเหมือนขนนกนะครับผมมันหมายความว่า คนเราเนี่ยแม่งต้องสู้หน้าที่ตัวตายก็ดีตัวตายก็ยอมนะครับและใน Mystery World ผมได้ทำเรื่องทหารญี่ปุ่นไปพวกเขาถือคตินั้นจริงๆนะว่ากูขอสู้จนตัวตายดีกว่ายอมแพ้เพราะฉะนั้นนะครับผมเราก็รู้แล้วล่ะว่าชะตากรรมของซามูไรจะเป็นยังไงนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าจะตายกันหมดไหมหรือว่าจะมีคนรอดไหมก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมตัวผมคิดว่าอย่างน้อยต้องมีสามคนแล้ววะที่ตายคินเนมอนเดจิโร่อะไรพวกเนี้ยน่าจะไปก่อนใครเพื่อนเลยแต่คนอื่นเนี่ยยังไม่รู้นะครับผมแต่นี่ทั้งหมดบอกไว้ก่อนว่าเป็นการเดานะเดาเอาล้วนๆเลยไม่ได้มีแบบหลักเหตุผลเหตุผลอะไรเลยเอาแบบในใจกูเลยอะว่าแบบพวกมึงเนี่ยน่าจะไปก่อนสุดละน่าจะเป็นแบบไอตัวภักดีมากๆเนี่ยน่าจะร่วงคนแรกอะไรประมาณนี้นะครับผมและเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยเราคงได้เห็นการต่อสู้แบบโอ้โห แม่งเวอร์มากอ่ะยิ่งใหญ่อลังการมากหรือไม่อาจารย์โอดาอาจจะแบบแกล้งเราก็ได้นะแบบโอ้โหที่บอกว่าร้องไห้นี่คือแบบมึงกำลังพีกันแล้วจู่ๆแบบตอนหน้าเนี่ยนะครับผมตัดเอาไปเรื่องอื่นเลยตัดเอาไปโลกภายนอกเฉยเลยอะไรเงี้ยแบบงงๆอ่ะไอ้เหี้ยกำลังซัดกับไคโดไอ้เหี้ยแม่งตัดไปลิเวอรี่เฉยอะไรเงี้ยปรากฏซาโบตายโอ้โห มันยิ่งขยี้เราเข้าไปใหญ่นะแต่ก็จะมีความงงๆนิดหน่อยแต่ผมคิดว่าอาจารย์โอดะไม่น่าทำแบบนั้นนะน่าจะเข้าสู่การต่อสู้ไปเลยแหละแหมถ้าจะทำแบบนั้นก็เรียกได้ว่าเกินไปอาจารย์อย่าทำแบบนี้เลยเกรงใจคนดูหน่อยนะครับโอเคนะครับผมและนี่ก็ได้เป็นเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการ spoil ตอน เก้าร้อยแปดสิบหก ฉบับเต็มนะครับท่านผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับไม่ใช่แค่ว่าไอ้ว่าใครจะตายนะแต่หมายถึง overall ทั้งตอนเลยเนี่ยคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์กันบอกกันมาแล้วเราก็เห็นแล้วนะว่าคนที่ตายเนี่ยนะครับผมไม่ใช่คิคุแต่เป็นคันจูโร่นั่นเองครับในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับผมขอลาไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมเจอกันกับ เก้าร้อยแปดสิบหก ฉบับเต็มอย่างแน่นอนครับลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ